สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตรงกับวันพระที่ 14 มีนาคม 2566 นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้แพทกับ Copper จะพาเพื่อนๆไปทำบุญปล่อยปลาแล้วก็ให้อาหารหมาจรกันค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอดูแลพระในบ้านก่อน เดี๋ยววันนี้ก็ซื้อของไปฝากคุณแม่เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพทกับ Copper นะคะ ทุกๆวันพระเราจะไปทำบุญร่วมกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ
มาสวัสดีจ้า
สวัสดีลูก
วันนี้วันพระที่ 14 มีนาคมหมอมา
ถูกต้อง
วันนี้เอาของมาให้หมอมาเรียบร้อยแล้ว
ขอบใจมากนะ เอาของให้แม่กินทุกพระเลย
ได้ แล้วก็
ขอให้โชคดี
สาธุ เดี๋ยวจะไปทำบุญต่อ ทีนี้เนี่ยหมอมาอวยพรพวก FC หมอมาที่เขาไม่ค่อยสบายอยู่ตอนเนี้ย
ก็ต้องขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองให้หายวันหายคืนกลับบ้านเร็วๆนะลูกนะ แล้วก็ต้องกายภาพด้วยก็ต้องออกกำลังฟิตตัวอะไรบนเตียง จะได้หายไว
ผู้ป่วยติดเตียงหมอมา
ๆเออ ใช่
ผู้ป่วยติดเตียงต้องพลิกตัวด้วยนะ
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวเป็นแผลกดทับนะ
จะได้หายไวๆ
แผลกดทับคราวนี้ก็ต้องไปเฉือนเนื้อออกนะ
เออ เออ
ต้องพลิกตัวอย่างน้อยอ่ะ2 ชั่วโมงอ่ะ ต้องพลิกตัวครั้งหนึ่งนะ
ก็ต้องฟิตตัวทั้งวันน่ะ
พลิกบ่อยๆ หมอมาเดี๋ยวหมอมาจะอวยพรอะไร FC อีก หนูจะไปแล้ว วันนี้สายออกมาเช้า
ขออวยพรให้โชคดีจ้ะคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะ ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย
สาธุ
มีโชคมีลาภนะ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกนะ
สาธุ ให้หมอมาสุขภาพแข็งแรง พระคุ้มครองนะ
จ้าลูกจ้า
จ้ามาสวัสดีจ้า
จ้าจ้า
บ๊ายบายหมาม่าบ๊ายบายเดี๋ยวไปทำบุญต่อหมาม่าเดี๋ยวบุญมาฝาก
จ้าจ้าจ้า จ้าคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองนะลูกนะ
จ้ามามาสวัสดีจ้าจ้า
อันนี้ของหนูค่ะ เก่งมาก อันนี้ของหนูค่ะ เก่งมากลูก เพื่อนๆคะ ตอนนี้ก็นำของให้คุณแม่เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินทางไปทำบุญที่วัดยางนะคะเพื่อนๆ ยังไงมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทนะคะ กับ Copper แล้วก็สโนไวท์ค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปวัดยางกันค่ะ เห่าเรียกแม่ลูกดีใจดูดีใจ โอ้โห โอ้โห เจอแม่แล้วดีใจอ่ะลูก อาจารย์ดีใจลูก ดีใจนะ ดีใจนะ โอเค โอเค เดี๋ยวกินข้าวลูก เดี๋ยวกินข้าวค่ะ เดี๋ยวกินข้าวลูก มา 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 เดี๋ยวกินข้าว เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินลูก จ้ะ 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 มา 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 อ่ะ เดี๋ยวแม่เลี้ยงให้3ถาดเลยลูกอ่ะ แล้วกินน้ำนะคะกินน้ำด้วยนะคะฝากกินเลยลูกกินเลยแบ่งกันลูก หนูมากินข้าวเลยลูก กินเลยลูกกินเลยกินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก หนูเดี๋ยวแม่เอาให้นะคะว่าไงลูก คิดถึงกันนะป่ะคิดถึงกันนะป่ะเดี๋ยวแม่เอาหนมให้กินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยค่ะเก่งมากเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก กินเลยลูกกินเลยค่ะ กินเยอะๆลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก โอ้วันนี้แม่มาดึกขอโทษนะแม่ไม่ค่อยสบายลูก มาถึง 6:30ไม่ได้ปล่อยปลาเลยวันนี้ กินเยอะๆลูกหนูต้องให้นมลูกลูกนะ กินเยอะๆเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก แม่เติมให้อีกนะคะ นี่พี่น้องสโนไวท์ตั้งท้องแล้วใกล้คลอดแล้วโอ้ลูก กินไหมลูกกินไปเดี๋ยวแม่เติมให้อีกลูก พี่น้องสโนไวท์ตั้งท้องอีกแล้วทำไมเขามาจับทำหมันยังไงเนี่ยอาจารย์ลูกเอ้ยตั้งท้องอะลูกเอ้ยท้องใหญ่ไปเริ่มเลยใกล้คลอดแล้วลูกเอ้ยนี่พี่น้องสโนไวท์นะเนี่ย ทำไมเขาจับทำหมันยังไงทำไมหนูท้องได้ยังไงเนี่ย แม่ก็งงเหมือนกัน เพื่อนๆค่ะ วันนี้แพทไม่ค่อยสบายอุตส่าห์แต่งหน้ากลบเกลื่อนแล้ว ปรากฏว่า วันนี้แพทมาช้าแล้วก็ได้แต่ให้อาหารหมาจรเลยอดปล่อยปลาให้อาหารปลายังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้เลยไม่ได้ปล่อยปลาให้อาหารปลาในวันพระเลยแต่ว่าวันนี้ก็ได้บุญด้วยกันค่ะให้อาหารหมาจรแถวๆวัดยานค่ะเพราะว่าเขารอแพทอยู่อาทิตย์หนึ่งก็ได้เจอกันครั้งหนึ่ง ยังไงก็ได้บุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆยังไงมาร่วมอนุโมทนาบุญกับแพทนะคะ ก็ทุกๆวันพระแพทก็จะมาให้อาหารหมาจรเนี่ยค่ะพวกเขาก็รอแพทอยู่ พวกเขาก็รอแพทอยู่แพทก็มาอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งเขาก็คิดถึงเราก็คิดถึงเขาเหมือนกันวันนี้ไม่สบายออกมาช้ามาไม่ทันเลยเพื่อนๆยังไงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีใครที่เห็นคลิปนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะใครป่วยอยู่ขอให้หายป่วยไวสู้ๆนะคะ สู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะเพื่อนๆยังไงก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แพทด้วยนะคะยังไงทุกๆวันพระแพทจะพาเพื่อนๆมาทำบุญค่ะแล้วก็ทุกๆวันแพทก็จะให้อาหารหมาจร แถวๆศรีราชาทุกๆวันค่ะเพื่อนๆยังไงก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ยังไงก็เดี๋ยวแพทขออนุญาตปิดคลิปตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวแพทจะไปให้อาหารหมาจรต่อค่ะสวัสดีค่ะโชคดีนะคะ เนี่ยแม่เปลี่ยนน้ำล้างกะละมังแล้วก็เอาอาหารใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหิวแล้วพวกลูกมากินกันนะคะตามนั้นนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันพระหน้านะลูกนะ เนี่ยน้ำอยู่เนี่ยแม่ ล้างให้แล้วแล้วก็ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะหิวแล้วไปกินนะคะลูกเด็กๆเอ้ย พี่น้องสโนไวท์ตั้งท้องใกล้คลอดแล้วลูก โอ้ให้คลอดง่ายๆนะอย่าโดนรถชนนะลูก จ้ะจ้ะลูกจ้ะจ้ะ แฟนนวลเหรอ <laughs> เอามากินข้าวแล้วลูกแม่เอาข้าวมาให้เร็วเนี่ย หนูมากินตรงนี้ลูก เอามากินกับพี่ขาวตรงนี้ อ่ะ แม่เอาน้ำให้นะคะ อ่ะ แม่เปลี่ยน ล้างถังเปลี่ยนน้ำให้ละ กินไปลูกกินให้อิ่มนะคะเดี๋ยวแม่เอามาเติมให้อีกลูกกินไปนะขาวมากินข้าวลูก กี่โมงแล้วเพื่อนๆ ทุ่มหนึ่งแล้ว มืดตื้อเลย แถววัดยาน แม่เติมไว้ให้ตรงนี้นะคะเยอะๆเลยแบ่งกับพี่ขาวนะ น้ำเต็มแล้วนะลูกกินซะลูกเจอกันพระหน้านะลูกนะ ดูแลพี่ขาวดีๆนะคะ หนูมากินนี่มาหนู หนูมากินนี่ลูก หนูมากินแล้ว มาลูกมากินเร็ว นี่นะแม่วางตรงนี้นะคะเดี๋ยวแม่เอาน้ำวางให้นะลูก หนูกินไปลูก แม่เอาน้ำใส่ให้หนูแล้วนะ กินมาลูก เนี่ยมากินลูกเนี่ยแม่เอาน้ำให้หนูละเนี่ยมากินนะคะ มากินซะลูก มาหมาแก่ตัวนี้วันนั้นแม่รักษาขี้เรื้อนให้โอ๊ยหายแล้วนี่ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะ ขี้เรื้อนหายแล้วแม่เก่งจังเลยแม่เอากรรมฐานครึ่งช้อนชาให้หนูกินผสมอาหารหนูหายแล้วนะคะขี้เรื้อนไม่คันแล้วนะคะ หมาแก่นะลูกเดี๋ยวแม่เอาอาหารกับน้ำให้หายแล้วดีใจด้วยนะลูกไม่คันแล้วนะคะไม่ทรมานแล้วนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำกับอาหารให้นะรอแป๊บนึง เนี่ยแม่เทให้แล้วเนี่ย แล้วของหนูอยู่นี่แม่เทอาหารให้แล้วแล้วนั่นน้ำอยู่นั่นนะคะ กินซะลูกกินซะ หายขี้เรื้อนแล้วเย่ดีใจจังเลยกินไปกิน เนี่ยแม่มีน้ำให้หนูด้วยแล้วนี่อาหารเม็ด หนูมากินแล้ว หนู มากินแล้วลูก หนูไปกินนะคะ เดินขากระโผกกระเพกกะลูกมา หลบรถเร็วรถเยอะลูก มากินนี่มาเนี่ย อาหารเม็ดกับน้ำเนี่ยอ่ะแม่วางไว้ให้ลูกอ่ะ กินซะลูก กินเลยลูก แม่เอาข้าวมาให้ดำกินไปเลยกินไปเลย จ้ะ เจอกันวันพระหน้านะลูกนะ มีน้ำกินนะเปล่าลูก ไม่ต้องไปแย่งดำเขากินลูกนะ หนูมีน้ำมาป่ะเดี๋ยวแม่เอาน้ำให้ลูก น้ำตาลไม่มาเหรอ นี่แม่เทอาหารให้หนูนี่นะอยู่ตรงนี้นะ เทลงพื้นนะแม่เนี่ยแม่เปลี่ยนน้ำให้หนูแล้วนะ หนูกินนะคะลูก2 ตัวพอนะแม่ไปแล้วนะลูกดึกแล้วลูก จะเที่ยงคืนละ กินลูกกินเดี๋ยวแม่เอาให้อีกเดี๋ยวแป๊บนึง โอเค กินเลยลูก แม่ไปแล้วนะ กินให้อิ่มนะลูกแม่เทลงพื้นเลยนะพื้นไม่ร้อนแล้วนะคะอยู่ตรงนี้นะคะน้ำแม่เปลี่ยนให้แล้วนะลูก นะ กินซะลูกแบ่งกันกินนะกินให้หมดนะลูก